สวัสดีครับ สวัสดีช่องเมนูแมว <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมนะนี่วัด <laughs> ดูตัวยุ่งดูเราจะพับผ้าเนาะนอนบนกองแหม ไม่ได้ช่วยเลย ไม่ช่วยยุ่งเลย สวัสดีท่านผู้ชมนะ <laughs> สวัสดียาม6 โมงแลงครับ ผมไม่ยุ่งเลยครับ กองผ้าไม่ได้ กองปุ๊บนอนปั๊บ สวัสดีนะวัด หนูไม่ดื้อเลยเนี่ยหนูไม่สนเลย จับพุงเลยพุงใครอ่ะ โอ้ยเคี้ยวหนูกระคมเนี่ย ใครอะใครมันดื้อสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับเคี้ยวเพชรสวัสดีตอนเย็นครับ เดี๋ยวก็หล่นแล้วก็หาว่าเราทำตก นอนดิ้นตก ลุกขึ้นมานั่งมองเราตาเป้ง นึกว่าเราโดน <laughs> ผลักตกมั้ง กิ้งตกไปเอง เห็นไหม หล่นเองอะพุงอะมันค้ำพุงอะมันจะเลียไม่ถึงอยู่แล้วเนี่ย ฮะฮะ ใครมันจะเลียพุงตัวเองไม่ถึงแล้วเนี่ยฮะ จะดูพุงนี่
ตื่น โอ้ลุกไปแล้ว
น่าดูพุงนู่นดิมาดูอ้าวมากัดมากัดช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ใช่กระรอกแน่ กระรอกตัวหนังสือ มันเขียน
เล่นกับท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
เจอเกรซ
คันคันเดี๋ยวกาวแป๊บหนึ่ง
โอ้
พักเบรก
เป็นอะไรที่
พุงใครอะนะ
เพ้อเจ้อที่สุด ดึกแล้ว
อาจจะ
ไปนอนเถอะ
เย่พุงให้เจ้าพุงหน่อยนะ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 ให้พี่จับพุงหน่อยเอาพุงโชว์ท่านผู้ชมหน่อยดิ ไอหมูตอนโอ้ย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 เบาๆพี่เจ็บโอ้ยมือค่ะดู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 
อย่าได้รีบเปิดอ่านตำรา
กระพุงตัวเองมันหน้ามั่มเนี่ย
ทีวีอาจถึงฆาต จะต้องรับเคราะห์กรรมชะตาขาด
พุงใคร ดูดูดูพุงดูพุง
ต้องเผชิญความพินาศที่ตามมา
ไม่ต้องเลยเนี่ยมือพี่ลายหมดแล้วเนี่ย นี่ลายนี่ อย่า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 ขำคออย่าอย่าโอ้ยโอ้ยเพชรเบาๆพี่เจ็บ นี่ เล่นเล่นแล้วไม่ได้เลยเล่นแล้วติดลม
คู่มือเปิดโลกอัศจรรย์
สอง พุงใครวะเฮ้ยพุงใครวะ ฮะ สวัสดีท่านผู้ชมตอนเย็นหน่อยไม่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 โอ้ยจะกัดอย่างเดียวเลยมันเคี้ยวเราขึ้นมาแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับผมมาช่วยยุ่งครับจะพับผ้าครับไม่ได้พับพอดีครับ <laughs> เริ่มโลแล้วโลแล้วโลแล้ว โอเคค่ะมาชมหมาอ้วนหมูตอนเล็กๆน้อยๆยำเย็นนะคะหมูตอนเคี่ยวเพชรค่ะ ดูดูดูจะเอาให้ได้ไหมเอา <laughs> พี่เจ็บ จะเล่นอย่างเดียวเลยหนูอ่ะ เอาจริงๆนะเนี่ย ไม่เอาแล้วพี่เจ็บหนูเดี๋ยวค่อยเล่นพี่ทำงานก่อน ดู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  ดูหลัง <laughs> คนฉันเลย ไม่เอาอ้วนพี่เจ็บ แน่แน่เพชร อ้วน ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ฟัดมันเลย อุ้มมา โอ้ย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  โอเคค่ะมาดูเด็กหมาอ้วนหมูต้อนเรานะคะ แสบเราดูจะเล่นด้วยจะคันก็คันเกาอะไรนักหนาเนี่ย น้ำหนูก็อาบนะ โอเคค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีนะ โอ้ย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  ดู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 โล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 พอพอพี่เจ็บดูตา โอ้ยเสือป่าปะเนี่ยไม่ใช่แมวแล้วมั้ง โอเคค่ะสวัสดีค่ะคลิปเล็กๆน้อยๆค่ะกับ ซอมซนดู จะพับผ้าไม่ได้พับอะฮะ ฮัลโหล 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 เอาให้ได้เอาให้ได้ โอเคค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปเล็กๆน้อยๆเย็นนี้นะคะ6 โมงแรงๆ วันอังคารนะคะสวัสดีค่ะ ลบกับหมาน้อยก็มีใครเนี่ย เล่นพี่หมี่ก็ได้พี่เพชรดุ เล่นพี่หมี่ใครพี่หมี่ใคร อ่ะพี่หมี่ไปด้วย อ่ะไปไหนอ่ะไปทิ้งโน่นอีกดูดูดู มีใครวะ มีใครเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย พี่มี่ใครเนี่ยหนู ของใครวะของใครวะ แกงแกงแกง โอเคค่ะสวัสดีค่ะ ฮะ <laughs> อ่ะไปเอาไปห้องหนูห้องหนู อ่ะ ถ้ามองชาวบ้านอีกดูดูดู ดอมพี่หมี
สนุกด้วยอ่ะก็บอกแล้วจะช่วยจับตัวอะไรในป่าให้
น้องพี่เหมียวพี่เหมียวมาปะ ดูดิเอ๊ะพี่เหมียวมาปะ
พี่ต้องซ้อมมาเร็วเข้า
พี่เหมียวมาปะเอ๊ะดูดิพี่เหมียว
โอ้ย
เพชรรออยู่
ซาเลตมาพอดีอ่ะประโลมแปลว่าอะไรอ่ะ
เอ๊ะดิ พี่เหมียวมาปะฮะ
ประโลมเหรอ เออก็แบบ
พี่เหมียวมาปะวะ
น้องงอน
ดูดิ
แบบโทสะแล้วมันคือ
เขาจะแอบดูพี่เหมียวตรงนี้
ทำดีด้วย
<laughs> เวลาพี่เขามาเขาจะข้ามถนนตรงนี้ไง
งั้นยกโทษให้ซะเมื่อไหร่ผมไม่ได้มาขอโทษเพราะผมไม่ได้ทำ
เขาจะนั่งมองพี่เหมียว เพื่อน
ไอ้นี่ทำพูดบอกนี่มันอยู่ในบ้านหาทางไล่เรา
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ไม่อยากจะเชื่อ อ่านออกด้วย จะบอกว่ามันมีอะไรสิงอยู่ในบ้านแล้วอาเธอร์สไปด้วยไปรู้เข้าแล้วก็เขียนไว้ในคู่มือเนี่ย เดี๋ยวตามไม่ทัน ตกลงต้องประโลมใครพูดบอกนี่เราพูดบล็อกกลับ ตกลงมีทาง